สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสอนนะคะการใช้งานตัว Control นะคะ ในที่นี้นะคะจะยกมา สอง ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น Control Panel นะคะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะจะเป็น Month Calendar ค่ะ โดยเราจะนำทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ มาประกอบเป็น หนึ่ง โปรแกรมค่ะ ชื่อว่าโปรแกรมโน้ตบันทึกประจำวันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ คลิกเปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือก New Project ค่ะ เวอร์ชัน สองพันสิบสาม นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกภาษา C ค่ะ แล้วก็เลือกตรง Windows Form ค่ะ หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนชื่อค่ะ ค่ะ แล้วคลิกตกลงค่ะ รอสักครู่นะคะ จะได้หน้าต่างฟอร์มขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ขยายขนาดตามต้องการค่ะ หลังจากนั้นค่ะมาออกแบบรูปโปรแกรมของเรานะคะ โดยใช้กล่องเครื่องมือนะคะ Toolbox ค่ะ อันดับแรกค่ะ เลือก Button นะคะ Button ปุ่มแรกนะคะ เราจะใช้ในการเพิ่มข้อมูลค่ะ ได้ทั้งพิมพ์ข้อความแล้วก็ใส่รูปนะคะ ในที่นี้จะทำการใส่รูปให้ดูนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปรับขนาดให้พอดีค่ะ ขยายขยายขยายขนาดตามต้องการนะคะ อย่าลืมลบตัวอักษรนะคะ ตรง text ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เพิ่ม button อีกหนึ่งตัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวแสดงข้อมูลนะคะ เปลี่ยนภาษาตรง text ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ List View นะคะ ในการแสดงว่าเราบันทึกอะไรลงไปวันที่เท่าไหร่นะคะ ลากมาตรงฟอร์มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลิกสามเหลี่ยมปุ่มเล็กๆค่ะ คลิก
Edit Column ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ทำการ add ค่ะ ตามจำนวนคอลัมน์ที่เราต้องการนะคะ ของเราในที่นี้ใช้ สาม ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นลำดับค่ะ ค่ะ เราจะใช้ตรงช่อง text นะคะ ในการเปลี่ยนคำนะคะ ค่ะ จากนั้นช่องที่สองของเรานะคะ จะเป็นสิ่งที่ต้องทำค่ะ เปลี่ยนตรง text เช่นเดิมค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ช่องที่สามของเรานะคะ จะเป็นกำหนดการค่ะ หรือเวลาที่กำหนดนะคะ หลังจากนั้นคลิกตกลงค่ะ ถ้าไม่ขึ้นนะคะ ให้คลิก View ค่ะ และคลิก
Small icon ค่ะ ไม่ก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้ก็เป็น detail ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ขึ้นแล้วนะคะ ก็ทำการขยายตามต้องการค่ะ ให้สมดุลกัน ค่ะ นี่จะเป็นหน้าแรกนะคะของโปรแกรมเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะ เพื่อไม่ให้การยุ่งยากค่ะ เราจะใช้ตัว Panel นะคะ ในการสร้างหน้าต่างมาขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างค่ะ เลือก Panel ค่ะ แล้วก็คลุมบนพื้นที่ฟอร์มค่ะ ให้มีขนาดเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เลือก
คลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือก Bring to Front ค่ะ
ค่ะ เพื่อให้ตัวหนังสือนะคะ ไม่ทับกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำหน้าต่างหน้าที่สองนะคะ อันดับแรกค่ะ เลือก button มาอีกหนึ่งตัวค่ะ เลือก button นะคะ ค่ะ สำหรับตัวนี้ในหน้านี้นะคะ จะเป็นตัวการกลับไปใส่ข้อมูล กลับไปยันหน้าแรกนะคะ จะเป็นรูปการวนกลับนะคะ ลูกศรชี้กลับค่ะ ขยายตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็อย่าลืมลบคำนะคะ ตรงเทคค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่เลเบลค่ะ ค่ะ ตรงเลเบลนี้นะคะ เราจะใส่ว่าใส่ข้อมูลค่ะ สำหรับลืม เผื่อเราลืมใส่ข้อมูลนะคะ จะเป็นการย้ำอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นค่ะ เลเบลอีกหนึ่งตัวนะคะ เราจะใส่คำว่า note ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ text box นะคะ ในการบันทึกข้อมูลค่ะ text box นี้นะคะ ก็จะใช้ในการบันทึกข้อความต่างๆ ที่เราต้องการบันทึกค่ะ ถ้าขนาดเล็กเกินไปนะคะ ให้คลิกสามเหลี่ยมแล้วคลิก
Multi-line นะคะ
หลังจากนั้นนะคะ ปรับขนาดตามที่ต้องการค่ะ ต่อไปค่ะ คลิก label อีกหนึ่งตัวนะคะ Label ตัวต่อไปของเรานะคะ จะชื่อว่า Data ค่ะ
ขออภัยค่ะค่ะ
ขออภัยนะคะ Date ค่ะ จะเป็นการใส่วันที่นะคะ หรือเลือกวันที่ที่เราต้องการให้แสดงข้อมูลเหล่านี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ Month Calendar ค่ะ ตัว Month Calendar นะคะ จะเป็นตัวที่เป็นปฏิทินค่ะสำหรับเวลาเราบันทึกข้อมูลแล้วให้กดวันเลือกค่ะ ว่าจะให้แสดงวันไหน ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดส่งการบ้านใช่ไหมคะ ก็ให้เลือกคลิกว่าการบ้านเนี้ยส่งวันไหนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเพิ่มตุ่มปุ่ม button อีกหนึ่งตัวนะคะ ปุ่มนี้ค่ะจะเป็นการจะเป็นการ
เพิ่มนะคะ เอาไว้สำหรับเพิ่มข้อมูลในปฏิทินค่ะ
ค่ะ เมื่อเราบันทึกหรือว่าบันทึกโน้ตเสร็จใช่ไหมคะ คลิกวันที่เสร็จทำการกดเพิ่มค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะทำการเพิ่มเข้าไปและลิงก์กับ Database ฐานข้อมูลของเราค่ะ
จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ
ค่ะ ในหน้าโปรแกรมของเรานะคะ ก็จะได้เป็นสองหน้าต่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็จะได้มาเป็นหน้าต่างอีกแบบหนึ่งที่เราได้ทำกันไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เราทำไว้นะคะ หน้าแรกแล้วก็หน้าที่สอง
ตัว panel
ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาดูการ
เขียนโค้ด
เราจะมาดูการรันโปรแกรมให้ดูนะคะว่าใช้ยังไง
โดยการเป็น
ค่ะ กด คอนโทรล เอฟ ห้า นะคะ ค่ะ รอสักครู่ค่ะ อันดับแรกนะคะ คลิกที่รูปนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มข้อมูล หลังจากนั้นค่ะ ให้พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปค่ะ นอกจากบันทึกการบ้านนะคะ สามารถบันทึกอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการ หลังจากนั้นเลือกวันที่ที่ต้องการให้แสดงค่ะ กดเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นค่ะ กดแสดงข้อมูลค่ะ สิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็จะขึ้นมาในด้านขวามือของเรา ถ้าต้องการเพิ่มอีกนะคะ ก็ให้กดที่เพิ่มข้อมูลค่ะ แล้วก็ทำการบันทึกซ้ำได้อีกหนึ่ง บันทึกซ้ำค่ะ จากนั้นกดวันที่ค่ะ กดเพิ่ม ทำการแสดงข้อมูลค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นการแสดงหน้าจออีกข้างหนึ่งข้างขวาของเรานะคะ ก็จะเป็นลำดับที่ต้องการแสดงค่ะ เรียงตามลำดับค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาดูการเขียนโค้ดนะคะ ว่าทำไมถึงรันได้แบบนี้นะคะค่ะ อันดับแรกนะคะค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูตรงตัวเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ ค่ะ ในบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นการเรียก driver นะคะ เพื่อ ในบรรทัดนี้นะคะจะเป็นการเรียก driver ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นค่ะในตัวบรรทัดนี้นะคะ
ตัว public
ตัว
ตัว public นะคะ
ค่ะ จะเป็นการเรียกตัวแปรนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของเราค่ะ ค่ะ แล้วตั้งแต่ตัวนี้ลงไปนะคะ ก็จะเป็นการตัวบอกที่ตั้งของฐานข้อมูลของเราค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะเป็น string ค่ะ string เนี่ยจะบอกถึงตัวควบคุมค่ะ ตัว control ต่างๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะกำหนดเป็น int หนึ่งเท่ากับศูนย์ก็คือเป็นการควบคุม ไอ ดี ในฐานข้อมูลของเราค่ะ ค่ะ เราจะมาดูกันตัวแรกนะคะ ตัวเพิ่มข้อมูลของเราค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็น add date
Add data ค่ะ
ค่ะ ใช้สำหรับในการเชื่อมไปยังการโชว์อีกหน้าหนึ่งค่ะ แล้วก็มาตัวค่ะ จะมาหน้าที่สองนะคะ จะเป็นตัวหันหลังกลับนะคะ ก็จะเป็นการ back กลับนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เอา panel มาสอนค่ะ แล้วก็
ให้เรา hide ไว้นะคะ ก็คือเป็นการซ่อนตัวหน้า panel ไว้ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัว month calendar คือตัวนี้นะคะ ค่ะ ในตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงเออเวลาที่เปลี่ยนไปค่ะ ที่เราเลือก โดยที่เราจะเลือก แล้วก็นำมาเก็บในข้อมูลหรือใน string ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวเพิ่มนะคะ ตัวเพิ่มนะคะ เราจะทำการ i เนี่ย เป็นตัวควบคุม Data ค่ะ ให้ทำการบวกหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เป็น
Add data hide นะคะ
จะเป็นการปิด panel ค่ะ แล้วก็ตัว
Con open ค่ะ
จะเป็นการเปิด Database ข้อมูลขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นค่ะจะเป็นตัว
String query ค่ะ
จะเป็นการใส่คำสั่งนะคะของ เอส คิว แอล ลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากตัวฟันหนูนี่ไปนะคะ จะเป็นโค้ดค่ะของ เอส คิว แอล ค่ะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ
Other comment นะคะ
จะเป็นตัวชุดคำสั่งนะคะ ให้อ่านตัวโค้ดของ เอส คิว แอล ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตรงบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้นะคะจะเป็นตัวคำสั่งที่สั่งให้เรารันคำสั่งของ เอส คิว แอล นะคะ แล้วก็ตัวบรรทัดนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราปิด Database ข้อมูลค่ะ ส่วน Text Box นี่นะคะ ก็คือเป็นการเคลียร์ค่าให้เป็นค่าว่างเปล่าค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวแสดงข้อมูลนะคะ นี่ค่ะ แสดงข้อมูลนะคะ ตัวแสดงข้อมูลเนี่ย ตรงบรรทัดแรกนะคะ
List view one item clear ค่ะ
จะเป็นการเคลียร์ list view ให้ว่างเปล่านะคะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ
โอ ดี บี Comment ซี เอ็ม ดี ค่ะ
จะเป็นการใช้อ่านคำสั่ง เอส คิว แอล นะคะ บรรทัดต่อไปค่ะ
Con Open ค่ะ
จะเป็นการเปิด Database ขึ้นมานะคะ แล้วก็บรรทัดต่อไปค่ะ
โอ ดี บี Data Reader ค่ะ
จะเป็นการใช้อ่านข้อมูลใน Database นะคะ หลังจากนั้นค่ะ
Write ค่ะ
เป็นอ่าน เป็นการอ่านข้อมูลนะคะ จนกว่าจะหมด Record ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ
List view item ค่ะ
เป็นการสร้างตัวแปรนะคะ ที่ใช้เก็บข้อมูลใน List View ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อมูลที่อยู่ใน List View นะคะ ก็จะถูกมาถูกเก็บใน List View หนึ่ง ให้เอาข้อมูลที่เก็บไว้เนี่ยค่ะ มาแสดงในตัว
Con Close
ค่ะ หลังจากนั้นตัว Con Close นะคะ จะเป็นการปิดฐานข้อมูลค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมคร่าวๆของเรานะคะ ที่ใช้ในการเป็นโค้ดคร่าวๆนะคะ ที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรมนี้ ถ้ามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ